หมัดหนึ่งนิ้วมันต่อยได้ไหม แล้วมันต้องทำอย่างไรครับ สวัสดีครับ หมัดหนึ่งนิ้วยิงยังไงนะครับ ข้อแรก I เท่ากับ เอ็ม อาร์ กำลังสองครับ โมเมนต์ความเฉื่อย เขาถือหนังสือ ถือหนังสือคือหุบแขน นะครับ อย่างนี้คือกางแขน จะเป็นการแกว่งของลำตัวในการรักษาสมดุล พอถึงปุ๊บ แขนทุบเข้ามานะครับ โมเมนต์ความเฉื่อยน้อย นะครับ ก็เลยแกว่งง่ายนะ ฐานอะไร ฐานแคบ
ฐานแคบ
หันไปทางนู้น
อ่า
ฐานแคบ โอเคนะ สอดดัน
ฐานแคบ
เอว ย่อ ย่อ ฐานกว้าง ฐานกว้าง
สอดเข้าไป
ไปง่ายไปยาก ยืนสูงกับยืนต่ำอะไรยากกว่ากัน
ยาก ต่ำยากกว่า
ต่ำไปยาก
อ่า
ถอยขาไปด้านหลังให้มีการรับน้ำหนัก อย่างนี้ มีขานำขาตาม อ่า โอเคนะ
อ่า
ไป
นี่ทำ
ขาขาอย่างนี้ กับอย่างนี้ ยังไงยากกว่า
อ่า
ยังไงไปยาก ขาเสมอหรือว่าขาหน้าหลัง
หน้าหลัง
หน้าหลังไปยากกว่า
ไปยากกว่า
มันมีแรงต้านใช่ไหม
แรงต้านไง นี่อย่างเงี้ยมีหลัง
โอเค อ่ะทีนี้ถือ
อย่างนี้
ถือ ถือไว้ที่อก ถือไว้ที่อกเฉยๆ ยืนธรรมดา ยืนธรรมดาปกติ ขา ขาแคบ โอเคนะ ที่อก ที่อก อ่ะหันทางนี้ อ่ะเดี๋ยวผม
ถ้าจะ
เดี๋ยวผมจะผลักนะ
อ่า
เฉยๆนะ หนังสือ สองครับ ใช้ตรงนี้ เนี่ย หรือตรงนี้ก็ได้ พื้นที่ปะทะครับ จะไม่ต่อยทั้งหมัด จะไม่ชนทั้งหมัด ยิ่งชนทั้งหมัดปุ๊บ และมุมประทะไม่ทำให้เกิดโมเมนต์ดัดที่แนวลำตัวที่ถูกต้อง นะครับ เห็นไหมแรงดันเท่ากับ force คือแรงหารด้วยพื้นที่รับแรง พื้นที่รับแรงเยอะต่อยทั้งหมัด แรงมันกระจายออก จะต่อยแค่นี้
Joe Louis on stage to punch on.
นะครับ ใช้สัน สองนิ้วนี้หรือ นะครับ นิ้วกลางชนเข้าไป เห็นไหม หมัดหนึ่งนิ้วปุ๊บอ่า สมดุลการล้มครับ นะ แรงเสียดทานวิ่งไปอยู่ที่ขอบนะครับ F เท่ากับ mu N โอเคนะ
นี่
ไปไง เซเลย
เซดิ ถ้าลองถ้าลองอย่างนี้ดิ
ยืน ฐานกว้าง
ผ่านฟ้า
ย่อ
อ่า
อ่ะ เดี๋ยวผมจะผลักนะ
อ่า
ผลักนะ ปล่อยปล่อย
อ่า
ปล่อยก่อน
อ่า นี่กำลังมี
แบบไหนยากกว่า
อย่างนี้ยากกว่า
อย่างนี้มีแรงต้าน
เอามีลานแตงอ่ะ
จบ
อ่า
อ่า
เอ้าถ้า
นะก็คือพื้นรองเท้า นะครับ ที่เขาใส่ นะ กับพื้นเวทีนะ ต่อไปครับกฎอนุรักษ์พลังงาน อี เค เท่ากับ เศษหนึ่งสอง เอ็ม วี กำลังสอง ความเร็ว กระสุนปืน เม็ดนิดเดียว แต่พอมันเร็วเยอะ เร็วมากเห็นไหมความเร็วมันยกกำลังสองพลังทำลายล้างเลยสูงนะครับ V square ตัวนี้นะครับ มาจากนะ V square เท่ากับ U square บวก สอง เอส S เท่ากับ ut บวก at square ส่วนสองหรือ V เท่ากับ U บวก at ใช้ตัวนี้นะนะครับเห็นไหม V square นะครับหมัดหนึ่งนิ้วห่างจากวัตถุหนึ่งนิ้วหนึ่งหนึ่งนิ้วห่างจากวัตถุหนึ่งนิ้วนะครับหนึ่งนิ้วก็คือระยะห่าง พอเรานำ v กำลังสองมาแทนก็เลยเป็นเศษหนึ่งสอง m u กำลังสองบวกสอง s s ตัวเนี้ยนะครับก็คือระยะห่างของหนึ่งนิ้วนะแล้วก็หมัดหกนิ้วมีระยะยืดหดในการส่งแรงพลังกฎอนุรักษ์นะครับพลังงานนะครับศักย์สปริงในกล้ามเนื้อ K ค่านิสปริงของกล้ามเนื้อ S คือระยะยืดหดของกล้ามเนื้อ ยังไม่รวมข้อต่อทดแรงบิดนะอันนั้นของวิศวะเครื่องกลละเป็นของมหาลัยนะครับ แล้วก็ shift wedge shift wedge ขานำขาตามอันนี้ของมหาลัย
Today we are going to talk.
นะครับข้อต่อทดแรงบิดกับ shift wedge นี่จะเป็นของมหาลัยนะพยายามใช้ของมปลายนะนะครับนี่เราพยายามใช้ของมปลาย torque คือแรงบิดครับ ยืนขาเท่ากัน เห็นไหมบิดกับมีขาที่ถนัดกับเท้าที่ถนัดอยู่ด้านหลัง ส่งแรงจากด้านหลังนะครับหมัดถนัดแขนไหนขาไหนถ่ายน้ำหนักจากด้านหลังไปด้านหน้าแล้วบิดจะแรงนะครับกว่าหมัดหน้า นั่นคือแรงบิด นั่นแหละเป็นที่มาของ one inch punch พอบรุษทำได้คนจีนก็เลยเกิดความเชื่อนำไปผสมกับการแสดงเป็นมายากลชุดต่างๆต่อยวัตถุสิ่งของให้แตกหัก อันนี้อิฐพร้อมเหล็กเส้น บอกแล้วมวยไทยโบราณก็โหดพอๆกันนะ